อืม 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 Super เพย์ Und อืม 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 Nochmal. อืม อืม Und nochmal. Mhm. Gut, komm. Nochmal putzen.
Bisschen putzen.
Aha. อืม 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 Und noch Wasser putzen.
Wasser putzen.
อืม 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 เอา ขอบคุณมากมะ
Ich trinke.
Felix nicht trinken, nicht trinken, nur putzen. Und dann เอา อืม
Oh, wow.
อืมว้าว hinter hinter อ่า อ่า
Ah.
อ่า อ่า อืม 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 พี่หนึ่งพูดไหม อืม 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 Und dann der Felix Wasser da. อืม Nicht trinken. Ja, super, super. Nicht trinken.
Der Mama trinkt nicht.
Ja, Mama nicht trinken. Nur putzen. Und pff, nein, Felix. ไม่กินหรอก อืม อม อมไว้ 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 Ja. เอา อืม อืม
Ah,
อือหือ อืม อืม Sauber. Putzen.
Äh,
อืม
Butte.
อือหือ Super Felix.
Äh.
Dann. อืม Der Wasser. อือหือ อื ม
Der Mama nicht lecker.
<laughs> Mama nicht lecker. Putz. อืม
Der Mama nicht lecker.
อืม แปรงฟันลูก นี่บ้วนทิ้งบ้วนปากบ้วนปาก อื
Der Butbate.
ม บ้วนปากบ้วนปากคง
Pipa.
อย่าบ้วนปากบ้วนปาก อืม กินน้ำอิ่มเหรอ โอ้ซุปเปอร์อืม บ้วนปาก วน อืม อืม โอ้ บ้วนปาก อืม
Was haben wir?
วาซาเมีย Guck mal, guck Mama.
Aua,
Guck Mama.
Nein, Mama dran.
อืมอืมอืม Mama dran. Guck mal. โอ้อืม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  อืมอืม
Ist hier dran, ist hier dran,
อืม อืม
ist hier dran.
เดี๋ยวเดี๋ยว
Die da ist hier dran zu putzen.
อืมฮึ อืม อืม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 
Hier putzen.
อืมอืม
Da eine hier putzen. Nicht.
นี่อันนี้ของแม่ นะ อันนี้ฟิลิกลูก อันนี้ของฟิลิก โอ้ใช้ของกันไม่ได้
Hier.
วาย <laughs> นะของแม่ ฟิลิก เปลี่ยนกันใช้ไม่ได้ลูก มันเปลี่ยนกันใช้ไม่ได้ลูกแปรงฟันน่ะ
Ciao.
โอ้ แต่สมามาแต่ฟิลิก ไม่เอา อืม มันเปลี่ยนกันใช้ไม่ได้ลูกมา
Die Drama.
กูมา กูมาบ้วนปากบ้วนปาก
Nein,
อืมอืม
Ball.
บ้วนปาก ฟิลิกบ้วนปากบ้วนปาก
Go, Mama, Mama, nein,
อืม
hier.
อืม ยา กูมา อืม อืม
Ja, hier, hier.
อืมฮึฟิลิก guck mal Wasser von Wasser น้ำ น้ำ in Mama Mund. Guck mal น้ำ in Mama Mund.
Nochmal hier.
อือหือ อืม กินน้ำอิ่ม ท้องอืดละ โอ้ super ฟีลิก Fertig? Fertig? Dann sag tschüss, bye bye Oma. Bye bye Tschüss. โอ้สองแปลงเลย Tschüss, bye bye. สวัสดีครับ Dann บ้วนปาก ดันบ้วนปากก่อนบ้วนปาก บ้วนปาก โอ้ โอ้ลูกกินน้ำเยอะแล้วบ้วนปาก โอ้ยนายฟีลิก บ้วนปากไม่เป็นหนูกินน้ำอิ่มแล้วลูก น้ำเต็มท้องเหรอ โอ้ Tschüss, bye bye.
Hier dran.
อือฮึ
Hier dran.
ย่า
Hier dran.